ของพวกเรา แล้วเราเชื่อวันหนึ่งเพื่อนเราจะได้ออกมานะครับ เราเชื่อว่าวันหนึ่งอิสรภาพจะกลับคืนสู่เพื่อนพวกเรา เรารอคอยวันนั้นกันอยู่ครับ ขอให้ทุกคนชูลูกสูงๆ ฟังเพลงนี้ไปด้วยกันครับ คิดถึงเพื่อนของเรา ที่อยู่ข้างใน
ฝากรัก ฉันไว้กับลม ช่วยไปห่ม ให้เธอคลายหนาว ยามเหงา แงนมองดวงดาว ส่งยิ้มพลาวพราวส่งเธอให้นอนฝันดี อยู่ไหน แสนไกล เพียงใด คิดถึงสุดใจ หัวใจฉันเฝ้าร่ำหา จากกัน รักไม่ร้างรา เรายังสบตากันและกันที่บนดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักแท้จริงยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักแท้จริงยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาวก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบิน ไปถึงดวงดาว
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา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  สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันครับ ขอเสียงปรบมือขอเสียงกำลังใจให้กับเพื่อนเราทุกคนที่อยู่ในคุกด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนมากๆที่มาอยู่กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆที่ร่วมเดินทางเป็นการเดินทางที่ยาวนานถึง16วันนะคะตลอดเส้นทางวันพรุ่งนี้เราจะก้าวไปจุดต่อไปเข้าสู่วันที่17ไปด้วยกันค่ะเจอกันที่นี่9โมงและเดินทางไปด้วยกันจนกว่าจะถึงจุดหมายของเราค่ะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะและค่ำคืนนี้ยังไม่จบแค่นี้ค่ะเพชรคะ
เพื่อ ให้เข้าใจรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น เข้าใจ
ขออนุญาตให้เพื่อนที่ฉันได้ลุกแป๊บหนึ่งนะคะ การที่เพื่อนเราไม่ได้มาอยู่กับเราตรงนี้เอ๋ยเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจของทุกคนที่อยู่ที่นี่จริงๆเดี๋ยวขอเพชรทำอารมณ์แป๊บหนึ่งนะคะ เพชรเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับพวกเขาอยู่กับพวกเรามาตลอด 16 วันค่ะปรบมือให้เพชรหน่อยค่ะ
โอเคเราจะไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะเดินยังไงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ ต้นหนหลักคนคิดหลัก